สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาภูเก็ตครับร่วมกับวิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ตจัดมหกรรมสร้างความเข้มแข็งระบบแนะแนวการศึกษาต่อทักษะอาชีพและมีงานทำครับ นายอุมัตสวาหลังผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาภูเก็ตได้เป็นประธานนะครับในการเปิด งานมหกรรมสร้างความเข้มแข็งระบบแนะแนวการศึกษาต่อทักษะอาชีพและการมีงานทำโดยภายในงานก็มีนางสาวเกษรินเกตชูรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาภูเก็ตนายวิทยาเกตชูผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ตได้บรรยายเรื่องของการจัดการศึกษาสายอาชีพรองรับเมืองท่องเที่ยวระดับโลกและก็นางวิรินราประภากิจยศพัฒน์ประธานอุตสาหกรรม ท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ตนะครับได้บรรยายเรื่องของสายอาชีพสู่การมีงานทำตอบโจทย์อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวครับ
ครั้งนี้ค่ะก็จัดขึ้นเพื่อให้นักเรียนนะคะได้ค้นพบกับตัวเองสามารถที่จะวางแผนด้านการศึกษาต่อการประกอบอาชีพตามความถนัดความสนใจแล้วก็เพื่อให้ผู้เรียนได้พัฒนาศักยภาพของตนเองรองรับตลาดแรงงานของจังหวัดภูเก็ตที่มีความพร้อมมีศักยภาพแล้วก็มีความต้องการของตลาดแรงงานภาคอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเป็นสิ่งสำคัญและให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริงค่ะตามสาขาวิชาชีพของตนในรูปแบบของการจัดนิทรรศการแล้วก็เผยแพร่ความรู้กิจกรรมห้องเรียนอาชีพโดยจะมีนักเรียนมาเข้าร่วมกว่า หกร้อย คนค่ะมีการจัดนิทรรศการในการแนะแนวการศึกษาต่อด้านอาชีพจากวิทยาลัยเทคนิคภูเก็ตวิทยาลัยเทคโนโลยีภูเก็ตวิทยาลัยเทคนิคถลางวิทยาลัยสารพัดช่างภูเก็ตวิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ตแล้วก็สำนักงานจัดหางานจังหวัดภูเก็ตและยังมีนิทรรศการการแสดงผลงานด้านอาชีพจากทางโรงเรียนในสังกัดสพปภูเก็ตด้วยเพื่อที่จะส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนได้แสดงถึงศักยภาพผลงานที่นำมาโชว์ได้จัดแสดงเพื่อเป็นการสร้างรายได้ให้กับนักเรียนแล้วก็สร้างอาชีพให้กับนักเรียนได้ในอนาคตด้วยค่ะ
จุดประสงค์หลักๆก็คืออยากให้นักเรียนที่เรียนอยู่สายสามัญเดิม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาภูเก็ตเนี่ยได้เช็คตัวเองตรวจสอบตัวเองแล้วก็เห็นความสำคัญของการเรียนต่อในสายอาชีพซึ่งตอบโจทย์การพัฒนาประเทศโดยเฉพาะอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ตที่มีความต้องการ พลังงานหรือต้องการเจ้าหน้าที่ในฝ่ายของภาคการผลิตเนี่ยเยอะนะครับเพราะนั้นการเรียนในปัจจุบันนอกจากจะเรียนสายสามัญเพื่อเป็นพื้นฐานในการใช้ชีวิตแล้วยังต้องเรียนทางสายอาชีพเพื่อประกอบอาชีพในในอนาคตต่อไปด้วยครับ
สอดรับกับนโยบายเรียนดีมีความสุขนะคะของรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการนะคะท่าน เพิ่มพูนชิดชอบนะคะซึ่งต้องการที่จะส่งเสริมนโยบายในเรื่องของการลดภาระนักเรียนและผู้ปกครองนะคะ การมีรายได้ระหว่างเรียนนะคะเรียนจบและมีงานทำซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เราก็ได้ส่งเสริมนะคะนักเรียนของเราในสังกัดนะคะในกลุ่มของโรงเรียนขยายโอกาสทั้ง สิบสอง โรงนะคะซึ่งกิจกรรมในวันนี้เนี่ยก็ผนวกร่วมกับการแนะแนวการศึกษาต่อด้วยนะคะเพื่อให้นักเรียนเนี่ยได้วางแผนการศึกษาต่อได้ได้ค้นพบตัวเองนะคะ
เด็กณวันนี้ไม่ต้องรอว่าจบเมียนทำนะเมียนทำขณะเรียนเลยที่เรียกว่าระบบทวิภาคีที่มีสมรรถนะสูงซึ่งเราจัดรองรับไว้ตั้งเป็นหลักสูตรนานาชาติ เอ็ม อี พี อี พี ครบหมดเลยพอครบวงจรแบบนี้การจัดการศึกษาที่เอามาจากสถานการณ์ชั้นนำบอกเรามานะแล้วเรามาจัดการศึกษาให้ตอบโจทย์อุตสาหกรรมท่องเที่ยวระดับโลกเนี่ยเด็กทุกคนมีงานทำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดนจองตัวหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงและทำให้เด็กมีอนาคตที่สดใสครับ